เสียงเคาะประตูที่ไร้การตอบรับนำไปสู่การค้นพบอันน่าสะพรึงกลัวในอพาร์ตเมนต์เก่า การตายอย่างโดดเดี่ยวหรือโคโดคุชิในญี่ปุ่นและโกซาในเกาหลีใต้ เป็นปรากฏการณ์ที่กำลังกลายเป็นปัญหาสังคมที่เพิ่มขึ้นในหลายประเทศ อะไรคือสาเหตุของวิกฤตการณ์เงียบนี้ โครงสร้างประชากรสูงวัย การอยู่คนเดียวมากขึ้น ค่านิยมการพึ่งพาตนเอง สังคมเมืองที่ห่างเหิน และปัญหาเศรษฐกิจล้วนเป็นปัจจัยสำคัญ ไม่เพียงแต่ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ก็เผชิญปัญหาเดียวกัน โดยมีผู้เสียชีวิตโดดเดี่ยวเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ส่วนใหญ่อยู่ในวัย ห้าสิบถึงหกสิบ ปี เมื่อการตายโดดเดี่ยวเพิ่มขึ้น ธุรกิจทำความสะอาดที่เกิดเหตุก็เติบโตตามในญี่ปุ่น นักทำความสะอาดเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงผู้เก็บกวาด แต่ยังเป็นนักจัดเก็บความทรงจำ ผู้ทำหน้าที่ไว้อาลัย และจัดการทุกอย่างให้สมเกียรติผู้เสียชีวิต ในขณะที่ในเกาหลีใต้และญี่ปุ่นยังมีปัญหาห้องพักที่ราคาถูกเนื่องจากการเสียชีวิตในห้องพักที่ถูกเรียกว่าจิโกบุเคน อย่างไรก็ตามทุกชีวิตที่จากไปควรได้รับการจัดการอย่างสมศักดิ์ศรีทำให้สังคมไทยต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์นี้ คุณคิดว่าสังคมไทยควรพร้อมเตรียมตัวกับปรากฏการณ์นี้แล้วหรือยัง